หนู
อร่อย
เป็นยังไงครับ นี่ทุกคนปลานะครับ อ้ำ อ้ำ <laughs> อุ๊ยเป็นไงคะพี่โฟล์ค หวานมากเลยใช่ไหม
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับช่อง
Volkkubtv
วันนี้พี่โฟล์คกับมาม่าก้อยนะครับ จะมาทำอะไรรู้ไหมคะ จะมาทำเยลลี่ลูกสัตว์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเยลลี่ DIY นะครับ My Gummy นะครับ พวกเราซื้อมาจากที่ไหนครับ
เซเว่นงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย
โอเค แกะเลยนะคะ โอ้พี่โฟล์คดูข้างในซิมีอะไรบ้าง แกะออกมาเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ โอ้โห อันนี้เป็นบล็อกนะครับ เป็นบล็อกรูปสัตว์นะครับ มีตัวอะไรบ้างเนี่ย มีปลาฉลาม มีเพนกวิน มีปลา มีอะไรเนี่ย อันนี้ตัวอะไรเอ่ย ตัวมันน่าจะเป็นเหมือนหอยเปล่า นี่น่าจะเป็นหอย
อันนี้ปูอันนี้ปู
ปูเสฉวนใช่ไหมครับ อันนี้ปูเสฉวน ส่วนนี้ม้าน้ำ แล้วก็อันนี้เป็นปลาหมึกนะครับ แล้วเขาเหมือนแถมตัวเหมือน เม็ดน้ำตาลมาให้เราด้วยนะครับ เอาไว้ตกแต่งนะครับ แล้วเขาก็ให้อะไรเรามาอีกครับพี่โฟกอันนี้อะไรครับ ดูสิ ผงอะไรเนี่ย
ผงเจลลี่
ผงเจลลี่นะคะ โห มีสีเหลือง สีฟ้า แล้วก็สีแดงนะครับ โห หลากสีมากเลยนะครับ เขาบอกว่าให้เราตัดมุมนี้ออกก่อนใช่ไหมครับ นี่มาม่ากับพี่โฟกก็ตัดออกมาแล้วนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะ แล้วจากนั้นเราทำอะไรต่อครับ เขาบอกว่าให้เราตวงน้ำใส่หลุมสามเหลี่ยมตรงนี้ครับ สามครั้งต่อเยลลี่1ห่อนะครับ ตอนนี้นะครับเยลลี่เรามี3สี พี่โฟกอยากทำเยลลี่สีไหนก่อนครับ
สี ฟ้า
สีฟ้าเนาะ นี่นะคะมาม่าก็ให้แกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างในก็จะเป็นเหมือนผงขาวๆนะครับ พี่โฟกใส่ลงไปเลย ใส่ไปอีกครับ เขาให้เราใส่3ครั้งนะครับ รอบที่3นะครับ นี่นะครับทุกคน ตอนนี้นะครับ เยลลี่มันก็จะเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะครับ ว้าย สีฟ้าสวยงามนะครับ
มีน้ำตาล
เดี๋ยวเราใช้ส้อมนะครับ เกลี่ยเขาให้มันเข้า บล็อกนิดนึง ต่อไปเป็นเยลลี่สีเหลืองนะคะทุกคน
ขอแกะครับ
เดี๋ยวแกะเลยนะคะ แกะ อึบอึบอึบว้าย ผงฟู ผงฟูนะครับ ผงพ่นออกมานะครับ พี่โฟกเทน้ำลงไปเลยครับ
มาแล้วครับมา
<laughs> ครั้งที่สอง ต่อไป ครั้งที่สาม
เร็วๆก่อนที่เยลลี่มันจะเซ็ตตัวก่อน
คนเร็วๆเลยว้ายหมุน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 
เทใส่ทันทีนะ
เทใส่เลยเหรอ
เทใส่เลย
อุ้ยกลิ่นนี้หอมอ่ะ เป็นกลิ่นเหมือนสับปะรดเลยพี่โฟก <laughs> ว้าว เหมือนครั้งที่สองเราทำเนื้อมันจะ smooth ขึ้นนะมาม่า ใส่อีกใส่เยอะๆเลยครับ ใส่ให้เต็มบล็อกเลยนะครับ อุ้ยน่ากินน่ะ ดูซิครับ หมดหรือยังครับ
เสร็จแล้ว
ต่อไปนะคะ เป็นสีแดงนะคะทุกคน ใส่น้ำไป3ครั้งเหมือนเดิมนะคะพี่โฟกเทเลยนะคะ ใส่บล็อกเลยนะคะ
นี่ใส่ได้อยู่
ได้ ใส่ตรงนั้นเลยใส่ครบทุกบล็อกเลยนะครับ ใส่ให้ครบทุกบล็อกเลยนะคะพี่โฟกโอ้ตรงนี้ใส่เยอะหน่อยนะ เพราะว่ามันบล็อกมันยังไม่เต็มเลยอะค่ะ ตอนนี้เยลลี่ของเรามันก็ยังบูดๆเบี้ยวๆหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะทำให้เยลลี่มันแบบเรียบเท่ากันนะครับ เราก็จะใช้เจ้าส้อมที่เขาแถมมาให้เนี่ย ค่อยๆเกลี่ยเขาไปนะครับ
ช้อน
หลังจากนั้นนะครับเขาบอกว่าให้เราเอาเจ้าเยลลี่ของเราเนี่ยไปแช่ในตู้เย็นประมาณ7นาทีนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็นกันเลยนะคะ นี่ทุกคนเวลาผ่านไป7นาทีแล้วนะครับ เยลลี่ของเราก็เซ็ตตัวแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาม่ากับพี่โฟกจะไปลองชิมเยลลี่กันดูนะคะ นี่ไงพี่โฟกมาแล้ว <laughs> ยึบ ยึบ
เฮ้ย
โอ้โห ดูนะครับ เยลลี่ของพี่โฟกนะครับ น่ารับประทานมากนะครับ มันเป็นสี rainbow เลยนะครับ แยกเป็นชั้นๆเลยนะครับทุกคนอ๋อ
มีสาม
จะใส่ตาให้เขาเหรอลูก โอเค เสร็จแล้ว ว้าว ตรงนี้เป็นสัตว์น้ำนะครับ น่ารักจนไม่อยากกินเลยนะครับ โอ้นี่เป็นน้ำทะเลนะคะทุกคน
น้ำทะเลใส่ตรงนี้ใส่
น้ำทะเลใส่อย่างนี้เลย ใส่ตรงพื้นเลย ว้าว โอ้โห
อร่อย
เป็นยังไงครับ นี่กินปลานะครับ นี่ทุกคนปลานะครับ อ่ำ อ่ะ <laughs> หุยเป็นไงคะพี่โฟล์ค หวานมากเลยใช่ไหม
น่ารัก ทุกคนอยากกินเยอะนะครับ เดี๋ยวฟันจะผุนะครับ
พี่โฟล์คกินแล้ว พี่โฟล์คต้องทำยังไงบ้างครับ
แปรงฟันครับ
หมดแล้วนะคะทุกคนดู <laughs> แล้วดูปากพี่โฟล์คสิครับทุกคน คือแบบเปื้อนมากเลอะมากนะครับ
กินสัตว์สดวันนี้เราขอจบการรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
<laughs> ว้าย น้ำทะเลติดมือ <laughs> อี
อร่อย
<laughs>